สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับข้างบ้าน โดยเฉพาะด้านล่างที่เป็นประเทศฝั่งประมาณสัก3นาฬิกานะครับมักจะมีประเด็นกันตลอดตั้งแต่เรื่องของที่เกิดขึ้นมานานนมก็คือเขาพระวิหารเนี่ยจากนั้นก็ไม่เหมือนเดิมจริงๆแล้วมันก็ไม่เหมือนเดิมก่อนหน้านี้ตั้งแต่เขาแยกตัวไปนะครับชอบมีอะไรแบบว่ารับบทผู้ถูกกระทำตลอดเลยแล้วก็เขาพระวิหารนี่หูเป็นประเด็นหลักเป็นประเด็นใหญ่ที่ทำให้เกิดความขัดแย้งโอเคนะครับชาวบ้านทั่วๆไปที่เขาทำมาหากินก็อาจจะไปมาหาสู่คุยกันแต่ว่าถ้าระดับที่อาจจะมีความรู้นิดนึงหรือว่า ติดตามเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยก็คงจะไม่โอเค ล่าสุดนะครับเรื่องเกาะกูดเนี่ยก็ดูแล้วไม่น่าจะจบง่ายๆซึ่งตอนนี้นะครับทางฝั่งไทยก็ได้อ้างอิงถึงทางสื่อของกัมพูชาล่าสุดนะครับว่าทางสื่อกัมพูชาเขาเริ่มมีความระแวงว่าลัทธิชาตินิยมในไทยเนี่ยจะทำให้2ประเทศขัดแย้งกัน <laughs> กลายเป็นว่าเรามีลัทธิชาตินิยมเช่นกันนะครับจริงๆแล้วเรื่องของชาตินิยมเนี่ยถ้าประเทศไหนมีมันก็เป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าจะทำให้ประเทศเนี่ยพัฒนาขึ้นก็คืออย่างเช่นถ้าเรามีความชาตินิยมเราก็จะชอบใช้แต่ของที่ผลิตในประเทศตัวเองแล้วก็ต่อต้านคนที่จะมาเอาเปรียบมันก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าการที่มาโจมตีว่าลัทธิชาตินิยมจะสร้างความขัดแย้งนี่มันก็ไกลอยู่เพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะให้มีลักษณะแบบนี้โดยเฉพาะข้างบ้านที่ชอบเอาเปรียบถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เอาเปรียบขนาดนั้นน่ะย้ำนะครับไม่ได้เอาเปรียบขนาดนั้นนะลัทธิชาตินิยมก็อาจจะไม่ดีก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณมาเอาเปรียบแบบนี้ก็ควรจะมีเหมือนกันสำหรับเรื่องของลัทธิชาตินิยมนี้ ก็อ้างอิงถึงสำนักข่าวอิสรานะครับเขาก็ได้ ข้อมูลก็คือเขาก็ รายงานข่าวความเห็นของสื่อจากประเทศกัมพูชาเกี่ยวกับประเทศไทยว่าสำนักข่าวคแมร์ไทมส์ของกัมพูชาได้รายงานบทความคาดเดาเป็นการคาดเดานะครับก็อาจจะลักษณะเหมือนคล้ายๆคอนเทนต์หรือเปล่านี่ไม่ทราบ คาดเดาว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในปี 2568 โดยตอนหนึ่งระบุว่าสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศเพื่อนบ้านอาจก่อให้เกิดความกังวลด้านความมั่นคงของกัมพูชา นั่นแหละครับโดยกรณีของประเทศไทยที่พบเห็นณตอนนี้พบว่ามีกลุ่มลัทธิชาตินิยมสุดโต่งซึ่งสามารถยุยงปลุกปั่นปัญหาชายแดนที่ยังไม่มีการแก้ไขทั้งนี้ผู้มีบทบาททางการเมืองภายในประเทศพบว่ามีการยั่วยุความขัดแย้งรุนแรงระหว่างกัมพูชาและไทยที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตปรากฏว่าคนกลุ่มนี้ได้จัดกิจกรรมโหมกระพือความขัดแย้งให้มีความเข้มข้นมากขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ชาวกัมพูชาหลายคนสังเกตเห็นว่าเมื่อใดก็ตามที่มีความขัดแย้งภายในที่สำคัญในการเมืองไทยสิ่งที่ตามมาก็คือความซับซ้อนทางการเมืองที่ทะลักเข้ามายังกัมพูชาด้วย โดยนักการเมืองไทยหลายคนมักใช้ประเด็นข้อพิพาทชายแดนและประเด็นขัดแย้งอื่นๆกับเพื่อนบ้านเพื่อใช้ประโยชน์ในการต่อสู้ทางการเมืองภายในของพวกเขาในที่สุดการใช้รูปแบบนี้ก็มักใช้กัมพูชากลายเป็นแพะรับบาปในการแย่งชิงอำนาจซึ่งนำไปสู่การโฆษณาชวนเชื่อต่อต้านกัมพูชาสิ่งที่กัมพูชาสามารถทำได้คือระบุตัวตนและสร้างความไว้วางใจกับนักการเมืองต่างชาติที่มีความเอ็นเอียงปานกลางในประเทศเพื่อนบ้านและดำเนินนโยบายป้องกันความเป็นไปได้ของความขัดแย้งรุนแรงระหว่างประเทศ ที่จะเป็นอันตรายต่อประโยชน์ของประชาชนในภูมิภาค อีกสิ่งที่ควรกระทำคือต้องมีการแลกเปลี่ยนกันให้มากขึ้นระหว่างนักการเมืองและนักวิจัยที่เป็นคนรุ่นใหม่เพื่อลดความเข้าใจผิดระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน ก็นี่ก็คือตามข่าวข้อมูลของขแมร์ไทม์ที่สำนักข่าวอิสราเขาว่าไว้นะขแมร์ต้องบอกว่าเอ๊ะเราเข้าใจผิดไปเหรอถ้างั้นเราลองมาดูข้อมูลก่อนหน้านี้ที่หลายคนก็ได้รับรู้กันนะครับเพราะว่ามันก็มีภาพจาก Facebook ของทางฝั่งกัมพูชาเลยอะไรเลยอย่างเช่นภาพแผนที่อาณาจักรกัมพูชาของเขานะครับปรากฏว่ากินเอาพื้นที่ประเทศไทยไปด้วยนี่คือแผนที่ที่เขาตั้งเป้าหมายไว้หรือเปล่าอยากจะได้ไทยไปเป็นส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นแบบว่าแผนที่เก่าของเขานะครับที่มันลากยาวซะแบบนั่นคือประเทศไทยแท้ๆทั้งที่เอาจริงตามประวัติความเป็นมาเขาก็ไม่ได้มีหรือว่าอะไรอย่างนั้นเลยรวมไปถึง การแต่งตัวอันนี้หรือเปล่านะครับที่นี่คือความเข้าใจผิดหรือเปล่าเราไม่ได้เข้าใจผิดเราเห็นชัดๆเลยว่าเขาแต่งตัวเลียนแบบเราแต่งเป็นชุดไทยเลยแล้วก็มาเคลมว่าเป็นของตัวเองแล้วก็เรื่องของในโซเชียลอะไรต่างๆนะครับที่ดูแล้ว มันก็เหมือนกับว่ามีใครอยู่เบื้องหลังหรือคนที่แต่งตัวเป็นชุดไทยเดินนครวัดอันนี้ก็ใช่นะครับเรื่องโขนเรื่องอะไรหรืออะไรก็ใช่อันนี้เราไม่ได้เข้าใจผิดเองนะครับเขาลุกลานคุกคามแล้วก็โซเชียลของเขาเนี่ยทำไมถึงไม่หยุดทั้งที่เขามีโอกาสที่จะหยุดได้ถ้าเกิดว่าตัวผู้นำของเขาเองเลยเนี่ยพูดบอกว่าเอ้ยคุณหยุดทำอย่างนี้นะอะไรแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดใครลักษณะโพสอะไรที่เป็นการบิดเบือนว่าไปเคลมอะไรของเราเนี่ยเขาควรจะหยุดได้มันแล้วอย่างที่ทราบนะครับว่าข้อมูลการใช้อินเทอร์เน็ตอะไรของเขาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเหมือนคอมพิวเตอร์สำนักงานมันนั่นหมายความว่าหน่วยงานรัฐรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่าเพราะว่าชาวกัมพูชาเนี่ยจะมีคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะเยอะขนาดนั้นเหรอส่วนใหญ่จะเป็นมือถือแล้วเน็ตมันจะเร็วขนาดนั้นหรือไม่ก็อะไรหลายๆอย่างนะครับซึ่งเนี่ยเอาอีกแล้วนะครับมารับบทผู้ถูกกระทำก็ต้องดูนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นไงต่อไปเพราะว่ามันไม่จบง่ายแน่ๆถ้าเกิดว่าเกิดกรณีข้อพิพาทกันอะไรแบบนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ